สวัสดีค่ะ เจอกับเนทอีกแล้วนะคะ หายไปนานเลยใช่ไหม ค่ะ ตอนนี้นะคะเนทอยู่ที่ซิตี้มาร์ทใกล้ที่ทำงานนะคะ วันนี้มาหาข้าวกินแล้วก็คิดถึงอาหารไทยก็เลยดูอาหารไทยแถวนี้นะคะ ก็มีร้านอาหารไทยเดี๋ยวจะไปดูว่าร้านอาหารไทยมีเมนูอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ ไปกันเลย
ต้องร้านนี้เลยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวใบตำมั่ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ดูเมนูคร่าวๆกันนะคะ ก็มีทุกอย่างเลย มีทั้งต้มผัดแกงทอด แล้วมีก๋วยเตี๋ยว มีส้มตำเนาะ ร้านนี้ยังเข้าร่วมฟู้ดแพนด้าด้วยเนาะ อุ้ยมีเมนูแนะนำด้วยนะคะ อู้ดูดูดู มีทั้งน้ำเงี้ยว ส้มตำเนาะ เข้าไปในร้านกันเถอะทุกคน หิวแล้ว
ค่ะตอนนี้กับเน็ตกับพี่นันสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เน็ตสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก พี่นันสั่งเป็น
บะหมี่
บะหมี
ต้มยำแห้ง
่ ต้มยำแห้งนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ของเน็ตเองนะคะ เน็ตสั่งเป็นเล็กใสเนาะ โอ้ยน่ากินมากค่ะ มีหมูกรอบด้วยนะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องปรุงนะ เครื่องปรุงที่นี่ก็คล้ายบ้านเราเลยค่ะ มีน้ำตาล มีพริกป่น มีน้ำส้มสายชู แล้วก็มีน้ำปลา แต่ไม่มีถั่วลิสงนะคะของพี่นันก็น่ากินมาก บะหมี่ต้มยำแห้งค่ะ มีน้ำซุปด้วยนะคะ
และที่เด็ดสุดก็คือ ร้านนี้มีส้มตำค่ะ ทุกคน ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ
ไม่ใช่ส้มตำธรรมดานะคะปูปลาร้าด้วยค่ะ
ส้มตำปูปลาร้าบ้านเราเลยนะคะ โอ้ยคิดถึงมากค่ะ ไม่ได้กินเป็นเดือนแล้วค่ะ มาถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้ว ขอกินก่อนนะแทบจะไม่ต้องปรุงเลยนะคะ คือปกติเน็ตก็ไม่ชอบปรุงอยู่แล้ว
รสชาติเป็นไงใช้ได้ไหม
ใช้ได้พี่ น้ำซุปคือบ้านเราเลยอะค่ะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แหม
ดูเส้น
พอใจยัง
พอใจมากค่ะ โอ้ my god แล้วเขามีเส้นด้วยนะพี่ เป็นตำซั่วปะเนี่ย
ปลาร้าได้ไหม ปลาร้าถึงไหม
นัวมากค่ะทุกคน ข้าว
คนไทย
ขอเวลากินนะคะ
คนไทยก็มือสั่นแล้วเพราะว่าหิวปลาร้า
ฮะ ทุกคนคะเนทขอกินก่อนนะคะ เนทจะบอกว่าอยู่พม่าโอ้ไม่เหงาเลย มีทุกอย่างของไทยค่ะ ไม่คิดถึงไทยเลย <laughs> บ๊ายบาย แค่นี้ก่อน
บายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ